ค่ะนี่ก็จะเป็นของเจ็ดเซียนดังเนาะพ่อแม่พี่น้องซ่องสุวรรณเป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดตามซ่องสุวรรณบ่เนาะบ่ได้ลงคลิปให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าซองสุวรรณเข้าไปเต็มเต็ม เข้าแบบบ่ต้องกลับพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้าแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองซองสุวรรณกลับมาอีกแล้วเนาะ เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นของเพิ่นก็เข้าไปแล้ว หลุดแบบกระจุยพ่อแม่พี่น้อง วันที่เท่าไรเฮ้อเดี๋ยวมาดามเปิดให้เบิ่งนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของเพิ่นเข้าแล้วหลุด มื้อนี้เฮามาพิจารณาซ่อม ว่าของเพิ่นสิไปสิผ่านสิปังอีกบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะ งวดนี้หลุดกระจุยนี่ งวดที่วันที่สามสิบเนาะ แล้วงวดก่อนหน้านั้นเข้าไปตรงๆคือกัน เข้าไปตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สองเข้าไปตรงๆคือกันแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้มาติดตามชม ผู้ใดเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณจะมาสรุปเจ็ดเซียนดังบวก เลขเด่นประจำวันที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะยังมีผู้รอคอยอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอฟ ซี ว่าลงให้แน่มาดามว่าซั่น อัน ยากหลายแนวพุ่นแหละเอาแต่ความยากมาให้กันฟังติ แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องยากหลายแนวอยู่ช่วงนี้มันหน้าเทศกาลเพิ่นจัดงานเนาะก็เลย ประมาณว่าลงช้าแน่ขอโทษขออภัยแต่จังใดก็ลงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเห็นก็ กราบขอบบุญขอบคุณในคลิปนี้เนาะค่ะสรุปเจ็ดเซียนดังลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ซองสุวรรณให้มา วิ่งบนล่างรูดสี่กับห้าสองตัวสี่หาง สี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสามหางสี่ห้าเก้าสี่ห้าศูนย์สี่สี่ห้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้าเก้าห้าศูนย์สามตัวเน้นสองหางสี่ห้าเก้าสี่ห้าศูนย์นะคะอ่ะมื้อนี้บ่แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องอาจจะเข้าตัวเน้นตัวจอของเพิ่นก็ได้ใครเป็นแฟนคลับจับตามองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซ่องสุวรรณกราบขอบคุญขอบคุณซ่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงถือว่าเดินดีอยู่พ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินดี อ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้างวดก่อนหน้านั้นกับบ่แม่นเข่าอยู่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดามเช็คให้หน่อยนึง ก็สิว่าอย่าให้เบื้องหลายมาดามประวัติงวดนี้ก็บ่ถือว่าก็ถือว่าบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องให้ เก้าให้เก้าสองออกเก้าหนึ่งเนาะให้เก้าศูนย์ออกเก้าหนึ่งเก้ายังมาให้เห็น งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปที่สี่แปดแปดสี่เข้าตัวเน้นตัวจอที่ว่าเข้ากันหลายคนมาก เจ็ดเซียนดังเข้าทั้งเลขเด่นประจำวันงวดที่ผ่านมาวันจันทร์รุดเนาะวันศุกร์เข้าไปคักๆแล้ว วันจันทร์รุดสงสัยสิหลายมือพ่อแม่พี่น้องฝันโดนพอดวัติ อ้าวว่ากันไปผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แลกรับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับเก้าเอาห้ากับเก้ามาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องคะ สองตัวสี่หาง ห้าศูนย์ ห้าสอง เก้าศูนย์เก้าสอง เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเก้าเก้าสามตัวสามหางห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าสอง ห้าห้าเก้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้า ศูนย์เก้าสองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าเก้าสอง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปโตเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องคะเอาของเซียนหนุ่มกับบ่แม่นเขาอยู่บอกงวดก่อนหน้านั้นวันศุกร์เนาะเพราะว่าวันศุกร์เข้าไปหลายคนบ่เข้าแต่อันของซ่องสุวรรณคิดว่า เดี๋ยวให้เบิ่งแป๊บหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง บัดสิว่าเลขโอ้ห้องเพิ่นเข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะของเซียนหนุ่ม มื้อนี้ตามต่อตามไม่พ่อแม่พี่น้องห้ามพลาดห้ามละสายตาอาจจะเป็นของเซียนหนุ่มก็เป็นได้เนาะอ่ะมาติดตามชมยาวๆเจ็ดเซียนดังบ่เข้าหลายเซียนอยู่งวดวันศุกร์ที่โอวันจันทร์ที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับสี่สี่กับห้าสองตัว หกหาง หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเบิ้ลจะเป็นห้าห้าสี่สี่สามตัวสามหางห้าสี่ห้าสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปที่ สี่เจ็ด ห้าแปดสี่เก้านะคะสามตัวเน้นสองหางห้าสี่แปดห้าสี่เก้าเด้อค่ะเอา แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วไปต่อเป็นกองใบกราบขอบคุญขอบคุณ เซียนนมเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่อง เป็นของล็อกจิกพารวยของล็อกจิกเขาแล้วก็รุดคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาหลายคนงวดก่อนเนาะจำกันได้บ่ ได้ติดตามเพิ่นบ่งวด งวดวันนั้น ศุกร์เนาะวันจันทร์บ่ผ่าน เอามือกับบ่ทำงานพ่อแม่พี่น้องนั่นวันศุกร์ของเพิ่นเข้าไปพ่อแม่พี่น้องหาสองสองหาตัวเน้นตัวเจาะ อ่ะมื้อนี้มือใหม่ ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับห้าสองตัวสี่หาง หกเก้า หกศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เบิ้ลจะเป็นหกหกห้าห้าสามตัวสามหาง หกห้าเก้าหกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ ห้าหกเก้า ห้าหกห้าเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ห้าที่หกเก้าห้าเก้า ห้าเก้าแมนอยู่พ่อพี่น้องสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าหกเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นจังไรล็อกกิ๊กเป็นตะไปว่ามือนี่ เป็นตะไปว่ามือนี่เป็นตะไปว่า อ่ะผู้ใดสิตามล็อกกิ๊กอะแคปหน้าจอไปไปตัวกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปรอชอเชษชัยกับเขาไปเด้องวดวันศุกร์พ่อแม่พี่น้องวันที่สามสิบเนาะ เขาตัวเน้นตัวเจาะสี่แปดแปดสี่ งวดที่ผ่านมาหลุดกระจุยวันที่สองที่ผ่านมาเมื่อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับแปดสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีหกเก้า หกศูนย์ ศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์ เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสองตัวสี่หาง หกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกหกแปดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ แปดเก้าแปดศูนย์สามตัวเน้นสองหาง หกแปดเก้าหกแปดศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ของเพิ่นกันนะตืบแร่ช่อเฉดใช่เนาะ นาตึบนาตึบพ่อแม่พี่น้องอะ ไปต่อเป็นของเลขมีที่มากับขอบคุญขอบคุณช่อเฉดชัย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของเลขมีที่มา กับโบพานเนาะ กับโบพานแต่ว่างวดก่อนนี่ของเพิ่นพานคือกันพ่อแม่พี่น้อง นั่นแตกสามตัวผุนวันที่สามสิบเนาะ บัดเพิ่นสิตามสะแท้รุดกระจุยเลขมีที่มาขาเป็นจังใด ให้ซี่ให้ซี่สองเนาะ ก็บ่บ่มาบ่มาจักตัวตัววิ่งตัวรูดขาดปุดเลยพ่อแม่พี่น้อง แตกสามตัวตัวสองตัวบนผุนเด้งวดวันที่สามสิบ ปิดท้ายของเดือน วันที่สองหลุดกระจุยมื้อนี้มื้อใหม่จับตามองสามตัวเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องคะ เขาตัวเน้นตัวจอพร้อมเด้สามตัวเพิ่นก็ได้ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หางศูนย์สี่ สามสี่ ศูนย์หก สามหก เบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหก สามตัว สามหาง ศูนย์สี่ศูนย์หก สี่สามหกสี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์หกสามหกสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่ศูนย์หก อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าติดตามของเลขนี้ที่มา ตำแหน่งเก่าพ่อแม่พี่น้อง สามตัวสามตัว แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเลขนี้ที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของคุณมาดามเป็นจังไดคุณมาดาม คุณมาดามคะเป็นจังไดมือนี่ เป็นจังไดมือ คือบ่ไป คือบ่ไปน้ำหมู่ ไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะงวดก่อนหมู่ไปบ่ไปน้ำหมู่งวดนี้ต้องไปเด้ งวดนี้ไปทำธุระมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแก้บนแก้หยังมาแล้วถือแท้บาทนี้ <laughs> ไปบนบานศาลเก่าพุ่นบ่มาดามติไว้เอาสุย่างแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดดวงก็เปิดมาแล้วจังได้กระมานบาทนี้เอามาไปน้ำกันผู้ใดสิไปก็มาดาม มาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัว สี่หางสองตัวก็จะมีศูนย์สี่ สองสี่ ศูนย์หก สองหก เบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสามหาง หกศูนย์สี่ หกศูนย์สองโอ้หกสองสี่ แล้วก็หกหกสองโอ้ยจากว่าหกหกสองอยู่ใส่เนาะของเจ้าของคักๆกะอ่านผิดมาดามเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ หกหกสี่แล้วค่ะเด้อ สามตัวหกศูนย์สี่หกสองสี่หกหกสี่เด้อค่ะสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ศูนย์สี่สองสี่สามตัวเน้นสองหางหกศูนย์สี่ หกสองสี่เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อแม่พี่น้องอากราบขอบพระคุณหลายๆชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องค่ะคันบ่ชอบกระพานเนาะค่ะเนาะพอแรกทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเนาะ อันนี้ก็คือกันพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อแม่พี่น้องตั้งรักตั้งใจใส่คักๆราคาพุดบัดนึง หลักหน่วยแม่นๆมาทั้งบนทั้งล่างงวดก่อนหน้านั้น งวดที่ผ่านมามื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาจังใดจังว่าโอ้ยเพิ่นสิตามแล้วหลุดกระจุยแหม สร้างเป็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้มาไปใหม่ ผู้ใดสิตามเลขลับโอเลขกันเด่นประจำวันเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่ามาดามลงลงเลขเด่นประจำวันให้แน่เพิ่นว่า ของมาดามก็คืออยากไปก็ไปเนาะ จะฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อง บทเที่ยงอันของมาดามคำนวณสองเนาะค่ะเนาะ ของมาดามคำนวณ Channel โอเคอยู่อะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วย สามตัวนี้จะมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวไหมมื้อนี้มิจะแล้วเด้ตะกี้สิบอกว่าต้องมาให้เห็นว่าสั่นวันนี้ต้องว่าจะแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่างวดที่ผ่านมาบอกเขา มีห้ามีหกมีเจ็ด จะมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวไหม อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อ เล็งเล็งฝ่าวฝ่าวเฮ้ยเฮา สิได้ประกันเป็นเสียเวลาบ่ได้เบิ่งโดนเบิ่งยาวเนาะเอาเลขเด่นประจำวันหลักสิบและหลักหน่วยบาทนี่พ่อแม่พี่น้อง หลักหน่วยและหลักสิบว่าจังใดเป็นตะไปแตกสามตัวอีกบ่ เคยแตกสามตัวมาแล้วแล้วก็มาหงายทวนเลย สามตัวแตกก็ผ่านมาแล้วสองตัวก็เข้าตรงๆก็มาแล้ว คุณน่ะพ่อแม่พี่น้องงามอยู่เด้เนาะบัดงวดที่ผ่านมานี่โอ้ยขาดกระจุยลุย ปุดเบอร์หนึ่ง มือนี้มือใหม่เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันหลักสิบ เด่นหลักสิบมีศูนย์มีหกมีเก้าเด่นหลักหน่วย มีห้ามีหกมีเจ็ด จับคู่ก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หกห้าหกหกหกเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้ไปสปป.ลาวกันสู่คู่สู่คนถ้าผู้ใดได้เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ โชคดีเป็นของพี่ของน้องเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ